ก็นะคะเป็นคลิปสั้นเล่าเรื่องนะคะอีแตนอู่อนันต์การช่างนะคะกับการ test ระบบเบรกนะคะก็ คันนี้นะคะเป็นรถอีแตนหกล้อดัมนะคะเป็นของเครื่องยันมานะคะก็ เรามา test ระบบเบรกกันนะคะตัวนี้เป็นหม้อเบรกลมซาลาเปานะคะเป็นตัวหม้อ ก็เป็นการเก็บงานนะคะที่หน้าอู่กันสดๆตอนนี้นะคะสำหรับอีแตนอู่อนันต์การช่างนะคะก็ วันนี้มีอีกหนึ่งคลิปวิดีโอนะคะมาฝากกันนะคะเป็น ภาพบรรยากาศนะคะเก็บ กับกับการเก็บงานนะคะก็เรากำลังเทสระบบแล้วก็เดี๋ยวก็เราจะทำการนะคะส่งมอบให้กับทางลูกค้าเรานะคะในส่วน ของทางโซน ชัยภูมิเรานี่เองนะคะก็ยังไงวันนี้นะคะเป็นอีกหนึ่ง คลิปสั้นๆนะคะก็เดี๋ยวยังไงจะตามเก็บ คลิปแบบ เต็มๆให้ชมกันอีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับ หนุ่มหล่อของเราคันนี้นะคะ อันนี้ก็อยู่ในโหมดของขั้นตอนการผลิตนะคะก็ รถอีแตนของเราในแต่ละรุ่นนะคะที่กำลังการระบบจัดวางโฟกัสซีนะคะ ก็เดี๋ยวฝากติดตามนะคะสำหรับคลิปคลิปนี้ค่ะเป็น คลิปสั้นๆไปก่อนนะคะเดี๋ยวยังไงจะตามเก็บมาให้ชมอีกรอบหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ